หลายวันแล้วไม่พากันมาเปิดสักที
มา
เออ
สวัสดีค่ะ
ทำคลิปทำคลิปทำคลิป
สวัสดีค่ะมาเด้อ
อย่าชี้ไม่รอใครเด้อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเรามาเปิดกล่อง
มาเด้อ กล่องสมบัติ
ปริศนาใครส่งมา
นั่น มาเด้อมาเด้อ
สวัสดีค่ะมีอะไรเนาะ
อ๋อมันมี 3กล่องไม่ใช่เหรอ
สอง
มีอะไรมีอะไรย่า
อ๋อเหรอ
อันที่สาม
ชิ
โอ้
มาของ
โห
จาก
มีตอแตะ
คุณแม่
มีใครส่งอะไรมา
ด้วย มีตอแตะ
จากคุณแม่สาค
เอ
โอ้
ร
อ
โหเยอะขนาดนี้เดียว
ส่งมาที่นา
เดี๋ยวป้าบอก
แล้วก็ให้ตาซาน10กระปุกแล้ว
โอ้
แอนนับทีละ 10
ก็แม่แล้วก็ของ
เขาบอกมันมี
2
ย่าพา 10
100
4 5
กระปุกแล้วก็ที่เหลือก็
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องปุ๊แม่
6 7
ฝาก
น้องมิ
8
ไป
ไม่รอช่อง
วนะคะ
9
มนโอมเลยเนา
10 10ใช่
นี่
ะจะรีบ
ไหม
ไงมี
ถ่าย
ส
จดหมายน้อยมา
กันทำไมเนี่ย
ว
ด้วย
เออมี
10
ใจร้อน
จดหมายมาด้วย
ไม่10ใช่ไหมนับหมดหรอ
กล่องละ10
แต่ละช่องลึกจริง
กล่องละ10
มันแบบนี้ก็ได้นะ
จากคุณแม่สาค
2
แล้วมันสวยๆแบบนี้ก็ได้นะ
รน้ำปลาร้า100กระปุก
นะ ไป
เอา
คุณหนูเสือ
เอาเลย
มานับถึง100ไหมทำเป็นกอง10 10 10 กระปุก
พี่แอนพี่แอนนับเลย
ถึง
เอาพูดใหม่
จากคุณแม่สาคร
บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ เอาพูดทีนี้
จากคุณแม่สาครสั่งนี่ไง
จากคุณแม่สาครสั่งให้
นี่ไงเขียนบอกว่านี่
ใคร
จากคุณแม่สาคร
สั่งแม่สั่งน้ำพริกแม่นกน้อยนาแก
น้อย แม่
อืม
100กระปุกมาที่นา ให้ปู่ของย่าพา10กระปุกให้ตาซาน10กระปุก
ป้าแจก
แต่สารยายสมควร
นอกนั้นก็แจกจ้า
ต้องพูดชื่อคู่ด้วยนะ
จ้า
มันรุ่นเดียวกันไหมมันคนละรถหรือเปล่า
ป้าบอกว่า
แต่แอนต้องอ่านดิ
คนละรส
เหรอ
รถอะไรบ้าง
มีรถเบนซ์รถยนต์รถ
น้ำพริกตาแดงน้ำพริก
เออ
ข่า
มาเร็ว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 
น้ำพริกแม่นกนาเก
1 2 3 4 5
น้ำพริกปลาย่าง
เอา
6 7 8
พริกปลาย่าง
9
ไปย่างต้องกินกับไข่ต้มเนาะ
10อ่ะกองหนึ่ง กองหนึ่งแล้วเนี่ย อ่ะหนึ่ง
สวัสดีค่ะอยู่กับแม่ดา
อย่าทำอย่างนี้มันจะ
มีไหม
แฟมิลี่นะคะ
สวย
เอาไว้นานเห็นไหม
ไปจับตูดไปเลย
โอ้ น้ำพริก
ตอนนี้เรากำลังทำคอมเมนต์ในการเช็ค น้ำพริก
ตอกตอก
เช็คทำของนะคะเช็คสต็อก
คือสวนี่เก่งทุกอย่าง
อ่ะไป เท่าไหร่ไปเอา
น้ำพริกแม่นกน้อย
คุณแม่สาคร
มา
อ๋อคุณแม่สาครสั่ง
จ้าคุณแม่สาครจ้า
อุดหนุน นั่นแหละแต่ว่าเป็นน้ำพริกนะ
นับเลยกล่องละ
จ้าแต่
ของแม่นก
10น่ะ
ว่าคุณแม่สาคร
นาแกบอก
กล่องละ10น่ะนับนั่นมา อย่ามาถอยมาอีก
เออกินเยอะ
อืม
100 กระปุก
นี่ นี่
อ๋อ
100กระปุก
ยังไม่ถึง
มันนะ เออขาดสิ
นี่ไง นี่ไง
มันขาดสิงั้นน่ะ
เออ
ฮะขาดสักกระปุกวะเนี่ย
นับทีละกองเท่าไรกองละ10
อืม
เขาบอก 100
เออก็แม่นละ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ก็แม่นละ
ขาดสิ
ขาดจักกระปุก
ขาด เท่าไหร่
สองกระปุก
ขาดสองกระปุก ขาดสองกระปุก
ได้
อืม
กล่องร้อยร้อยมันร้อยร้อยบ่
เออ
สาม
ในใบให้เขียนว่าแนวใด
อันนี้เขาแถมให้เปล่า
ก็นับที่มันมี100 กองหรือเปล่าล่ะ
ใบให้เขียนแนวใดใบฮะ
ก็เห็นป้าบอกว่า100 กระปุก
เก้า
เออ100 กระปุกอ่ะมันก็ขาด
งั้นก็ขาดไปสอง
ขาดสองกระปุก
ในใบให้เขียนเพนเลยเนี่ย
เขียนว่า100กระปุก
ทนเดพี่แอนนั่นเองอ่านร้อยกระปุกแค่นั้นบ่
100 กระปุก เออเนี่ยเดี๋ยวจากคุณแม่สาคร
จากคุณแม่สาครน้ำพริก100กระปุกขาดไป
สองกระปุก
สองกระปุกนะคะยังไม่ได้ไปไหนเลยยังไม่ได้แกะเพิ่งแกะ
ยังไม่ได้แกะเลยนะคะท่านผู้ชม
ค่อยไม่ได้เข้าถุงเสื้อใด
แสดงว่าคนที่ส่งมา
เขานับไม่ถึงอ้าว
นับไม่ถึง นับผิด นะคะเดี๋ยวท่านใดที่ดูคลิปนี้นะคะก็ไปคอมเมนต์บอกแม่นกด้วยนะคะ
โอเคแปลว่าแม่ ยังไม่ครบ
อ๋อเสือไปบอกเองโอเค
โอ้เสือโทรเลยใช่ไหมเมื่อกี้เนี้ย ที่เหลือกองนั้นก็ใช้หมดเลย
นี่มันใส่ก็เจ้าก็ตัดออกดีกว่า
แต่เก็บเนี่ยก่อนนั่นแหละ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยทาไว้มันยังไม่แห้ง แล้วก็ทาหลุดแกมันก็เลยขันตานอกเลย
ป้าที่บ้าน มันมา มันไม่อยู่เลยเนี่ย
โอ้เวลาทำ
มันไม่อยู่แล้วนะ
ไม่ต้องมัดหรอ
มันไม่อยู่
ใส่กาวน้อยบ่
ตัวน้องมัน
ใส่กาวน้อยเกินไป
มันคือลงเจอให้มันดู
ใส่กาวบางก็คนธรรมดา ไม่ถึงขั้นต้องมัดต้องขยันมัดทุกวันทุกวันเลยมือ
แกทาไม่อยู แกใช้เชือกมัด
ทากาวน้อยไงทากาวน้อยจะไม่ค่อยอยู่
วันนี้เราตัดก่อนเราเก็บไปทุบไว้นี่ก่อน
ใส่ก็
มาเราทากาวให้
เออเราเอาออกก่อนไหม
นี่เรา อืม
เจ้าตัดเลยเดี๋ยวค่อยวัดให้
อืม
ไม่กวาดจะไหน ไม่กวาดเลยเหรอนั่งนี่เลยเหรอ
มาเลย ทำงานทำไม
ไอ้
ย่าบอกว่าได้เสมอ เมื่อเธอสดชื่น ไม่ต้องกวาดเลย
ไม่มันต้องหาที่ไว้ด้วยตัด
ตอนนี้มันก็ได้อยู่เบอร์2เบอร์5มันได้เบอร์5
ไม่เขียนไว้อยู่กระเป๋าเลย
เอาเท่าเดิมเหรอ เยอะกว่า
ตามปริมาณมันจะได้เท่าไหร่
โอ้โอ้
แล้วก็จับคู่แล้วกันว่ามันจะได้เท่าไหร่
พี่แอนไม่วัดเหมือนรอบที่แล้วเหรอ
ไม่วัดตัดไปเลยสามคนเดียว
ตัดเลย
ไม่วัดคนเดียวแล้ว
เออ ป้าแกไม่ได้ทำอะไรใช่ไหม
ไม่วัดแค่ของ
แพ็ค
ก็วัดแค่นี้วัดแค่นี้
เออป้าแกทำแป๊บเดียวแกทำเร็วนะป้า แกวัดเร็วกว่าเราอีกเราต้องใช้สายตาเพราะป้าใส่แว่นไง
เราตัดทันหรือเปล่าวะ เดี๋ยวพี่แอน
ฮะ
เราจะตัดทันหรือเปล่าวะ
ไม่เราเนี่ยจะตัดทันแกหรือเปล่าแค่เรื่องของเรื่อง
ให้เขาวัด คร่าวๆไปพระเจ้า
อืม
ถึงวัดยังไงพระเจ้าก็ตัดไม่เท่ากันอยู่ดีแหละคร่าวๆไป
ใช่
เพราะว่าสวมือมันสั่น ทีนี้เรากวาดเพราะอะไร เราเมื่อยเราก็นอน
ไปบ้านก็ต้องนับเบอร์หนึ่งมาก่อน แล้วก็ เบอร์หนึ่งสัก10แล้วก็นับเบอร์เอาเหรียญเป็นคู่ไป จะได้รู้ว่ามันพอดีกันขนาดไหนจะได้ตัดเบอร์5ถูก
งวดนี้ค่อยไปเช็คแล้วให้เสือเช็ค เพราะค่อยเช็คพลาด
มันไม่ได้เยอะไงมันมีแค่นี้เอง
นะ
มันเยอะที่ไหนล่ะ
งวดที่แล้วค่อยพลาดกันเยอะ
ก็นับเป็นชุดเป็นชุดไปไง งั้นไม่งั้นเจ้าก็แยกกันก็ได้แยกเป็นชุดไปเลย
เนาะ
หนึ่งกับหนึ่งแล้วก็ สองก็สองแล้วนับเป็นชุดไปเลยชุด9 อันอ่ะ จะได้ไม่งง ก็ตัดแล้วนับไป หนึ่งสองสามสี่ห้า
เอา เอา
เอา
เอาเมียสร้าง
อะไรอีกเอ้า
มันเป็นอะไร
มันเป็นอะไร
มันไม่เป็นนี่ทำยังไงซ่อมให้หน่อย
มันไม่
มันไม่มีเสียหรอก
มันเป็นเพลอมันก็เป็นอันนี้จ้ะนี่มันมีโล่งแน่นี่
ไหนดู
นี่ก็ประมาณ
เวลา
ไหนดู
นี้
เป็นระบอก
ดูดิ
นี่นี่
มันเป็นก็นั่นไง
เป็น
กระเถิบเข้าไปที่นั่นน่ะป๊าด
ถูกแล้วไง เออเอาแล้วยาชิบ่นอีกแล้ว
คือว่า บลาอยู่เนี่ย
ตะไคร้นี่ไม่มีเสียย่า
FC เอ้ย
มันไม่เสียบ่
สว
มันจะครบหรือเปล่า
ก็แกเล่นไม่กดมันจะตัดได้ยังไง
พี่แอนเดินผ่านอ๋อเมียช่าง
เมีย
ใครไม่ใช่เมียช่างหรอ
ว่าแต่ว่าเพื่อนหู คู่หู คู่หูเมียสร้างอดีตเมีย
อดีตเมียช่างเพราะว่าไม่อยู่แล้ว
อดีตเมียสร้าง
ช่างไม่อยู่แล้ว
เมื่อเช้าเราก็ยังไปต่อน้ำได้เนาะ
เออ
อดีตเมียสร้าง
เออทำเป็นทุกอย่าง
ไปต่อน้ำเป็นทุกอย่างเนาะ
เป็นทุกอย่างแล้ว
หนูไปทำให้แล้วเสร็จรถได้เลยบ้านป้าอ้วน
เออ
ทำเป็นทุกอย่างหนูน่ะเป็นเมียสร้าง
อืม
อดีตเมียสร้าง
อะไรก็ตามที่เราไม่มีคนทำให้เราจะทำเป็นใช่ไหมถ้ามันไม่ตีเรา แล้ววันนั้นเบอร์หนึ่งเหรอผู้กองนั้นเบอร์หนึ่งใช่ไหม
หนึ่งสองสาม สี่ ห้า
ก็ยังจะเป็นเบอร์ห้าได้
นะมาก่อนหนึ่งคนสองคนสามคนสี่
มันจะเป็นห้าได้
อะไร
เก้าคนคนนับเก้าคน
อะไรก่อน
เก้าคนคนนับเบิ่งกองทางนั้น
นับอะไรต่อคนคืออะไร
ลำลำลำ
อ๋อ
ลำเก้าคนคนนับเบิ่งคน
จะได้มีอะไรทำเป็นงานล้ำ
มีอะไร
เออก็เด็กมันไม่ได้ไปโรงเรียนนี่
อืม ลำตะเรื่องไปแล้ว มาลำเอ็ดวีก่อน
อืม
แย่มาวันศุกร์คนละเขาไป
ตอนที่เราตัดไม่เป็นก็จะกระวนกระวายนิดหนึ่งทำยังไงวะทำยังไงวะ
พฤหัส
อืม เดี๋ยวนี้ก็ทำเป็นแล้วไม่ต้องถามแล้ว
มาเมื่ออื่นนี่หรอวะ เออ ยาย
ใครแอนบอก
เออเออ
วันนี้วันอะไรแล้วเนี่ยหลงวันหลงอะไรไม่ได้ใส่เสื้อองค์ปู่จำไม่ได้แล้ว
พฤหัส พฤหัส
ไม่ได้เบิ้ง
อืม
อืม อันนี้ใช้เป็นเบอร์5แล้ว นะปัน
นี่ป้าเขียนมาอยู่ไม่ใช่เหรอ
เออเขียนอยู่
ป้าเขียนท้ายอยู่ตัดท้ายหรือเปล่าต้องตัดท้ายมาด้วยนะ
ไหนนะนี่บอก
ก็ขีดไปอยู่นะ
อ๋ออ๋อ
ป้าขีดไปอยู่คือตัดมันขีดไปเลย ที่เหลือก็เก็บไว้เหมือนกันสั้นๆสั้นๆก็ต้องใช้
ยาไม่ได้ตัดหรอก
ครับนี่เลยนี่เบอร์
สุดท้ายจะ อ่ะ
ไม่ใช่มันต้องตัดอีก
ยังไม่ตัดเบอร์ห้าเห็นไหมเขาขีดดินสอไว้ได้อยู่น่ะ
ยานี่ไงนี่
ตัดท้ายไปแล้วด้วยเห็นไหมน่ะ
นี่ตัดแล้วมันจะเหลือแค่นี้นี่
เห็นไหม
เนี่ยเบอร์5
ก็ขีดไว้อยู่น่ะ
อันนี้บอก
เออนี่เสียหน่อย
ถ้าไม่เสียไป บ้านไปส่งให้ อันที่เหลือ เดี๋ยวตัดเบอร์สอง ข้างหน้าน่าจะมีกองข้างหลังน่าจะใช้ได้ ไม่เห็นมาไม่เห็นตามันเห็นเป็นตาเหลืองมัน
ตาเหลือง
หน้าบ้าน ตามันเห็น
โอ้ป้าวัดไวมากเลย
งั้นเรา
ป้าแล้วท่อน้อยๆคืออะไรเนี่ยที่มัดอันเขียวมา
มันเล็กไปไงซื้อตอนแรกไม่มีท่อไม่มีท่อก็ซื้ออันนี้มาก่อน แล้วตอนแรกไปซื้อตีทำ
เอามาเดินท่อประปา
อันเล็กก็เอามานะ ใช้อยู่ด้วยไม่ได้ไง ให้ค่ามันจ่ายค่าของให้มัน จ่ายค่าของให้มันเราต้องหักเอาเงินดำมัน เขาให้เราวันไหนล่ะ เขาบอกไม่ได้ว่า เขามาเมื่อเช้านี้ เอาวันไหนก็ได้ เอา วันพุธ
เรามัน
เบอร์สอง
มายามา
ยาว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 
ไอ้นี่มีแต่เบาๆมาแล้วไม่มีหนังเลยนะ
มีแค่2 เมตรก็ยกมา ก็มีอยู่แต่ก็ไม่ได้เอา จริงๆมันต้องตัดเบอร์หนึ่งแต่ว่า เบอร์สองมันไม่อยู่ ก็เลยต้องตัด ตอนแรกไม่ได้เอาเบอร์อันยาวตัดเบอร์สองมันก็ได้3 อัน ไม่เป็นไร ช่างมัน ติดแล้วก็เอากาวต่อเอาไม่ยาก ไม่ใช่อะไรตัดเป็นคู่เลย แต่เลย9 อัน9 อันอ่ะ จะรู้ว่าไหนเศษอันไหนไม่เศษ
อืม ต้องมานั่งนับงง
แต่เป็นเก้าเลยนั่นนะตอนเนี้ยที่เขาตัดใหม่ๆอ่ะเบอร์หนึ่งนั่นก็มี เอาไปไว้ตรงร่มก็ได้ได้ไม่ได้ไม่แดดร้อน แต่เป็นกองเป็นกอง
สุดท้ายนะตาตัวนี้บอก
กองละเก้าละเก้าใช่ไหม
ได้
เออตัดตัวนั้นเลย
แยกเลยตอนเนี้ยที่เขาตัดใหม่ๆเนี่ยจะได้รู้ว่าไหนควรจะเพิ่มอันไหนควรจะลด
เพราะมันเป็นเลขห้าไง
จะไม่ถามเขาตลอดเลยยัง
เขาไม่เขียนเลขห้าเขียนอดีตเมีย
ทำอะไร
ถ้าเจ้ากลัวงงเจ้าเอาเบอร์หนึ่งไปวางเรียงเรียงเรียงไว้ก่อน
สร้าง ก็เขียนอยู่ไม่ได้เขียนนี่
อันนู้นใช่ได้ไหม
ได้นี่คือเบอร์หนึ่งเขาวัดแล้ว
ขีดไว้ยังไงเนี่ยนี่อยู่ค่ะนี่
เขาวัดดูแล้วคือเบอร์หนึ่งเอาหนึ่งไปเรียงไว้ก่อนเพราะตอนนี้มันแดดร้อนเอาตรงบนหญ้าก็ได้
แสดงว่าแกไม่ได้เขียน
เพราะมันยังไม่ขึ้น เอากองเบอร์หนึ่งไปเรียงไว้ก่อนแล้วเจ้าก็ตามตัวอื่นไปเลย
เป็นกองกองเลยนะเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สาม
เออเบอร์หนึ่งเป็นแถวๆไปก่อนก็ได้กี่แถวเจ้าก็วางตาม
เออมันยังไม่มาหรอกมัน
จะได้ไม่งง
ชวนกันไปทำบ้านป้าอ้วน
รองเท้าก็ไม่ใส่ นั่นแหละ
เบอร์หนึ่ง
บ้านขอไปทำ
ไม่ จะวางเป็นกองไปเลยอันเดียวอ่ะ
อ๋อ
เออมาก็วางนั่นน่ะจะขยายเลยน่ะขยายเลย เอารองเท้ามาใส่
จำ
ก็วางเป็นชุดไง9 อัน9 อันน่ะ จะได้รู้ว่าตรงไหนมันขาด
มีเบอร์อะไรบ้าง เบอร์สี่
แต่ไปคือ 4กับ5
สี่แล้วตอนตัวนี้แรกกับเบอร์สาม
เบอร์3มีครบหมดแหละเบอร์2อยู่นี่เนี่ยมีสองอันนี่หรอ
อืม จัดก็จัดไปตัดก็ตัดไปติดกาวก็ติดกาวไป เสร็จพร้อมกันเลยเนาะ
อืม เป็นไปได้ก็ดี เออยาชิ ยาชิรอดแล้วบอกว่ารอดแล้วคอยรอดแล้ว
เออเขาจัดเขารับตัดเขารับตัดปัจจุบันติดกาวเลย เราติดผู้อ่านปัจจุบันเอง
ห้องที่นั่นพอ
ค่อยนะพวกเราได้แต่
ต่อยตัดก็ไม่ได้มันห้อง
อืม จะได้ให้ติดกาวไปเอาแล้วไปแล้ว
ต้องรู้จักกั้นลมหายใจเราติดอ่ะ
มันเฮาจนฮอดข้อฮอดเผลือแล้วก็มันนี่ก็
เจ้าไปอ้าปากเบาๆนะ
เออ แล้วก็มันเป็นเบอร์เลยละเมาอะไรแบบนี้ก็โอ้ก็
แล้วบอกเจ้า เจ้ารู้จักกั้นหายใจ
ไม่ได้กัน
วันนี้ป้าดาเขาไม่เข้าวินเหรอวันนี้ วันนี้ป้าดาคงไม่มาเข้าวินเหรอวันนี้
ไม่พอดีให้แกเปิดน้ำใส่ต้นไม้
แล้ว
เพราะว่าบอกว่าต้นโมกน่ะมันจะตายแล้ว แกก็เลยเปิดสปริงเกอร์เมื่อเช้าตรงนู้น
ต้องทำ TikTok นี้กองไว้แล้ว
อืม
เนี่ยตอนนี้ก็เปิดได้เลยนะให้มันชุ่มลึกๆอ่ะ
อันเนี้ยเออก็อันเนี้ยดีเขาใช้สปริงเกอร์มามันก็ดีอย่างหนึ่ง พอตรงนู้นก็ต้องใช้สายลากไป
เขาก็บอกว่าสติกเกอร์เขาซื้อมานะ เอาไว้ไหนมาฝากเลย
ป้า ไอ้ตรงบ้านเจ้านะตรงรั้วน่ะต้นไม้น่ะมันไม่มีเลย
ไม่เป็นไรบ้านค่อยอ่ะ
มันไม่มีสายไปนะ
บ้านเจ้าไม่ต้องห่วงหรอก
ต้นไอ้นั้นน่ะเออมันไม่มีน้ำรถเด้มันสาย
ค่อยเอาลานปลูก
ก็สายมันอยู่ทำงานเดี๋ยวสายมันอยู่ในเฮือนป้าเดี๋ยวก็ดึงมาสายยาง
มันไปไม่ได้ เออ
อยู่บ้านป้านะเข้าไปเอาต่อโลด
ต้องดึงมาเพราะว่ามัน ถ้าไม่ได้นี่ก็ไม่ได้นะแห้งตายแล้วนะ
สายยางบ้านป้า
ก็ไปดึงมาดิเขาไม่ได้ไปใช้ประจำเนี่ย
อืม
ตรงบ้านก็ไม่เท่าไหร่หรอกเน้นที่ลานปู่เรื่องนี้น่ะ
สายยางไปเอา
ข้างในแล้วท่อมันอยู่ตรงไหนอะท่อต่ออ๋อท่อต่อต้องต่อตรงนี้ใช่ไหมข้างในบ้านป้าดิ
อะไรอ่ะ
เออกระต่ออยู่บ้านป้าแล้วมันได้ก๊อกเลย
สาย สายแล้วก็ดึงมาไหม
มันได้ก๊อกเลย
หมายถึงว่าจะปลารถ
มันยาวอยู่บ่อย
หมายถึงว่ารถหมายถึงว่า
ยาวอยู่บ่
ยาวยาวยาวเขาจะเออ
รถน้ำข้างบ้านค่อยเหรอ
เออต้นไม้ข้างบ้านเจ้าเด้มาได้รถเลย
มันไม่ใช้ง่ายไม่เป็นไรหรอกเน้นที่ปู่เอา
อืม
ปู่เอาให้ว่ากันของค่อยอ่ะ
เออมาป้าแล้วมาอีกลาดปู
เมื่อวานเขาจะบอกอยู่ดาวเรืองเอามาใส่พระพรหมนะ จ้าเดี๋ยวเก่า ว่าไปชอบปลูกไว้เรา
ย่าเอาไปเป็นกองดิเดี๋ยวจะย่า
เอาของคอยรถมือมือมันก็สดชื่นเลยมันก็สดชื่นมันก็ดีอยู่
ย่า เออไม่เป็นเบอร์ไม่เป็นเบอร์
อันนั้นมันไม่มีสายมันก็เลยเหี่ยว อะไร
เราต้องไปดูนี่แพ็คของอีก จากกระแดดไปเซรั่มอีก
คลิปนี้ FC ไม่ต้องสงสัยนะคะ ว่าปุ๊เสือป้าดาหายไปไหนป้าดานะคะไปดูวัวด้วยแล้วก็
บ้านอ้วน
ไปเปิดน้ำสปริงเกอร์ในสวนนะแล้วก็สวนปุ๊กับเสือก็จะไปทำความสะอาดบ้านน้าอ้วนนะเห็นเขาพูดกันอย่างนั้นนะ เพราะฉะนั้นเราก็ทำรอเพื่อนๆไปก่อนนะคะ
ทากาว ทากาวนั่นแหละ
FC ไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไมเขาหายไปไหน <laughs> ต้องบอก FC ก่อน เพราะว่าเราจะลงคลิปแล้ว สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะย่าปิดได้ป่ะ
เบอร์สองน่าจะพอยัง
เบอร์สองยังไม่ได้ตัด
เนี่ยเบอร์สองอยู่ข้างหลัง
แต่เบอร์สามเยอะมาก
ไม่เป็นไรเบอร์สาม
สวัสดีค่ะ ช่องยาชีขอลงก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
มา